สวัสดีค่ะป่ะเฮาสิพาไปเบิ่งอีหยัง ตอนนี้นี่การกักกันโตมาอยู่ในสวนนะคะ ดอกเนี่ยค่ะ ดอก ดอกฟันฟันสิงโตบ่ค่ะ เริ่มแบบบานละจนแบบ ไม่ใช่เริ่มบานสิ <laughs> บานจนเสียนั้นแล้วค่ะ บานจนจะเบิดแล้วจนแก่แล้ว อันนี้ต้นสนนะคะ ต้นสนมันจะมีหลายพันธุ์
Come inside.
มีพันธุ์แบบนี้ด้วย อันนี้หมากมันนะคะ หมากสน อุ้ยจักพักกันมาเบิ่งอีหยังมุดมา What
Kiki. Come inside.
What
Look. Snowdrop.
อ๋อ
Come inside to the forest.
อันนี้ต้น snowdrop ค่ะ เหยียบมันไปแล้ว What for it
Inside forest now.
โอ้
Funny, huh?
แค่หายมาเบิ่งก็ซื้อว่าอยู่ที่ป่า ต้นสนมันจะเป็นแบบเนี้ยค่ะ รุ่นนี้จะมีแต่หนาม หนามเต็มเลยอ่ะ ใบ ใบมันเนี่ยค่ะ มันจะคมแล้วก็เวลามันแทงมือเฮานะมันจะเจ็บอะค่ะ แล้วก็สิมีแบบนี้ แบบเนี้ยค่ะ แบบนี้ธรรมดา เดี๋ยวนะคะ เนี่ยค่ะ สิมีแบบนี้อีกแบบหนึ่ง เบื้องหมากมันนะคะ อันนี้เม็ดมันร่วงไปแล้วนะคะ เหลือแต่หมากมัน เม็ดมันจะเป็นยาวๆค่ะ ออกมาตาม ออกมาตาม เนี่ยค่ะ มันจะอยู่ตามซอกเนี่ย เขาจะเอาเก็บ เขาจะเอาเก็บพวกหมากมันเนี่ยค่ะ ไปเฮ็ด เป็นของชำร่วย ของประดับอหย่างนี้สิค่ะ มันแบบแสดงถึงความเป็นแบบวัฒนธรรมอย่างเขาอย่างสิค่ะ อันนี้ต้นใหญ่เติบพอสมควรอยู่นะคะ ต้นนี้น่าจะประมาณสักเกือบสิบปีแล้วค่ะ เห็นขาวๆนะบ่คะ ดอกพรุนค่ะ ดอกพรุน เดี๋ยวจะให้มาเบิ่งตอนเนี้ย อันนี้เราเอามาติดตาไว้ค่ะบ่ฮู้มันสิติดบ่ แบบบ่ได้ใส่แบบกากมะพร้าวเหมือนบ้านเฮานะคะ แบบเอาเอาเทปใสตัด ตัดเฉลียงปากฟันฉลามแล้วก็เอามานี่เลย เอามาติดไว้เลยบ่ฮู้มันสิติดบ่ ถ้าติดมันก็สิมีใบออกอะค่ะ อันเนี้ยเป็น อันนี้เป็นที่เขาเอามาติดตรงนี้เป็นต้นแอปริคอตค่ะ เอาตัวแอปริคอตอันนี้อีกต้นนึง อันนี้น่าจะติดอยู่เพราะว่าเห็นมีใบชมพูชมพูออกมานิดนึงไหม อันนี้เป็นต้นพีชค่ะน่าสิบ่ติด เอาเอามาต่อตาเออบ้านเฮาเอิ้นต่อตานะเอามาต่อตากับต้นพลัมเนี่ยค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ดอกไม้หลังสวนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปเบิ่งตัวนี้ก่อนค่ะ เฮาเบิ่งต้นราสเบอร์รี่นี่ค่ะที่เฮาปลูกไว้ นี่ค่ะ ราสเบอร์รี่ อันนี้เป็นราสเบอร์รี่สีสีเหลืองนะคะ เฮ้ยไม่ใช่ตัวนี้ราสเบอร์รี่สีแดง นี่ค่ะ พวกนี้จะเป็นไม้เลื่อยค่ะถ้ามันยาวแล้วมันก็จะเลื่อยไปตามพื้นแล้วมันก็สีออกราก เนี่ยค่ะเหมือนตัวเนี้ยเนี่ย เขาไม่ได้ปลูกนะคะมันจะออกรากแล้วก็เลื่อยมาตามออกรากแล้วก็ขึ้นเป็นต้น เนี่ยค่ะเหมือนกัน อันนี้สี สีแดงเหมือนกันค่ะ ปลูกง่ายค่ะพวกนี้ปลูกง่ายเพราะว่าเป็นไม้ไม้เลื้อยเนาะเขาเรียกไม้เลื้อย เนี่ยค่ะดู แบบปีนี้แบบ นาซิมีเชอรี่เยอะมากเลยค่ะเพราะว่า ช่วงที่มันเป็นดอกบานยังเสียมันบ่มีมันบ่มีฝนนะคะ ฝนบ่มาชำระไอ้ล่างมันเกสรมันออกเนาะแล้วก็ผึ้งมันก็มา ผึ้งมันก็สิบินมาตอมค่ะมาตอมบึงมาผสมเกสรมันเนาะค่ะ ต้นเล็กๆเองนะคะเห็นไหมคะ เนี่ย ต้นเท่านี้เอง ดอกมันคล้ายๆถ้าเบิ่งแบบบ่นั่นดอกมันคล้ายๆดอกพรุนเลยนะคะเป็น ดอกแบบคล้ายๆกันเลยแบบแทบสิ เหมือนกันเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ต้นเล็กอันนี้มันเกิดเองนะคะ พวกเนี่ย พวกพวกพรุนพวกเอ่อพวกพรุนพวกเชอรี่เนี่ยค่ะถ้ารากมันไปห่อใสจังซี่ค่ะมันก็สิไปเกิดเป็นต้น นะคะ ตอนนี้ผึ้งมาเฮ็ดงานหลายอยู่ค่ะเพราะว่านี่บ้านหลังคาสีแดงๆอะค่ะ บ้านหลังคาสีแดงๆอะค่ะหลังใหญ่ๆน่ะ แกเลี้ยงผึ้งไว้แบบ ไว้ขายนะคะเอาน้ำหวานไว้สกัดเอาน้ำหวานมันเอาไปขายนะคะเลี้ยงผึ้งแบบ มันก็เลยผึ้งมันก็เลยหลายแต่ก่อนเขาเจ้าบ่เคยมาอยู่แถวนี้เนาะเขาเจ้าเพิ่งมาอยู่ใหม่อะค่ะเขาเจ้าก็เลยแบบ เฮ็ดให้แบบ เฮ็ดให้พืชพวกอันพวกผลไม้แถวนี้แบบเยอะขึ้นเพราะว่าผึ้งมันเฮ็ดงานเยอะนะคะ มันเอาเกสรผสมเกสรให้ ส่วนนี้แต่ก่อนปลูกหญ้าจำได้บ่คะตอนนี้ รู้สึกว่าเขาเจ้าน่าจะปลูก มันฝรั่งแน่เลยค่ะเนี่ย ตรงนั้นข้างล่างนู้นเขาจะปลูกไอ้ พวกหัวหอมพวกกระเทียมอย่างเสียค่ะ เนี่ยค่ะเป็นราสเบอร์รี่สีเหลือง เนี่ยหนามเต็มเลย เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นราสเบอร์รี่สีเหลือง เนี่ยค่ะอันนี้มันเกิดเอง เขาปลูกเขาปลูกตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้อันนี้มันค่ะแบบเลื่อยออกมามันก็เกิดเองมัน ตัวนี้เป็น อันนี้เป็นแบล็คเบอร์รี่ค่ะ แบล็คเบอร์รี่คนละแบบกันนะคะ เดี๋ยวเราไปพาไปดูต้นไม้ ต้นหนึ่ง อันนี้ โรยแล้วค่ะอันนี้เป็น พลุนนะคะพลุนอันนี้โรยแล้ว เห็นบ่คะ เดี๋ยวต้องไปดูว่า ช่วงที่มันเริ่มเป็นหมากนะฝนมีบ่ เห็นบ่คะ ต้นดอกฟันสิงโตนะคะ ภาษาอังกฤษเขาเอิ้น แดนดิไลออนบ่ค่ะ เต็มหนึ่งค่ะบางคนเขาจะเอาเก็บไปกินนะคะเก็บไปแกง เนี่ยค่ะดอกพรุน คล้ายๆดอกเชอร์รี่เลยนะ เนี่ยค่ะ เบิ่งใกล้ๆอะค่ะ คล้ายๆกันเลย เดี๋ยวให้เบิ่งดอกนี้ใกล้ๆ นี่ค่ะเห็นบ่ค่ะ ผึ้งนั่นนะคะ ผึ้งอยู่นี่มันสิ ถ้ามันเป็นมันสิมีน้ำหวานหลายแบบมากๆนะคะ บางบางบางที่เขาเจ้าสิเอารถเขาเจ้าคล้ายๆรถตู้อะค่ะไป ไปเอาผึ้งไว้เป็นลังๆๆถ้าสมมุติว่ามันเป็นดอกไม้แบบเป็นเกสรผสมที่มันเกิดตามธรรมชาตินะคะ เขาเจ้าก็สิ เป็นน้ำหวานน้ำผึ้งผสมเกสรแบบทั่วๆไป เบิ่งดอกอันเนี้ยค่ะ จัก ดอกอีหยังบุค่ะแต่เป็นดอกไม้นี่แหละเอามาปลูก สวยมากเลยค่ะเป็นดอกเนี่ย อันเนี้ยเป็นปีเนี้ยเขาเจ้าปลูกอันเนี้ยค่ะ ปลูก ข้าวสาลีค่ะ ปลูกข้าวสาลี อันนี้ก็ปลูกข้าวสาลีเหมือนกันค่ะ ปีนี้ปลูกข้าวสาลีแปลงนั่น แปลงนั่นปลูก ปลูกคล้ายๆหัวผักนะคะ ที่เขาจะเอาไว้ให้งัวกินมันจะเป็นคล้ายๆ คล้ายๆหัวน้ำตาลจักเขาเจ้าเอิ้นหยังบ่ฮู้ อันนี้ต้นแอปเปิลค่ะกำลังเป็นดอก เห็นบ่คะ นี่ ต้นแอปเปิล อันนี้แอปเปิลสีขาวค่ะ เนี่ยค่ะ ดอก ให้เทียบดอกเชอร์รี่กับดอกพรุน เนี่ยค่ะ แบบนี้เลย พรุนก็สิมีหลายแบบเหมือนกันนะคะสิมีแบบลูกแบบยาวๆลีๆถ้าลูกยาวลีสีแบบเนื้อสิบ่ติดเม็ดคล้ายๆเงาะบ้านเฮานะคะเงาะที่แบบเงาะ เงาะที่เม็ดมันร่อนนะคะแล้วก็สิมีแบบกลมแบบกลมนะ ก็ติดเม็ด เนื้อสิติดเม็ดแล้วก็สิมีแบบ แบบลูกเล็กๆลูกเล็กๆก็เนื้อติดเม็ดเขาเจ้าสิ อ่าถ้าเป็นลูกเล็กๆเนื้อติดเม็ดนี่เขาเจ้าเอาไปนั่นค่ะไปเฮ็ดเหล้า เอาไปเฮ็ดเหล้าจริงๆแล้วมันก็เฮ็ดเหล้าได้เบิดแหละแต่ว่าทั้งสามแบบแต่ว่ามันสิรสชาติมันแตกต่างกันนะคะมันสิแซ่บบ่คือกัน วันนี้ลมมาแล้วค่ะโรมาเนียยังหนาวอยู่เลยค่ะมื้อนี้สิบสี่องศา โควิดนะคะมีโควิดก็ต้องกักตัวแต่ว่าเฮามีใบออกมา มันก็แอบออกมาเนี่ย ไอเนี้ย <laughs> ปั๊มน้ำนะคะ ปั๊มน้ำ หญ้าเกิดเต็มเลยค่ะ เอ้าเปิดน้ำไว้ เฮาได้น้ำค่ะแต่ก่อนใส่น้ำก๊อกแต่ว่าน้ำก๊อกมันมาแน่บ่มาแน่คนมันใส่หลายอะค่ะ ก็เลยได้เฮ็ด ปั๊มน้ำ เจาะน้ำอะค่ะบ้านเฮาเอิ้นเจาะน้ำเนาะ เดี๋ยวพาไปดูนั่นแหละก็นะคะเดี๋ยวพาไปดูต้นเชอร์รี่ต้นใหญ่ เนี่ยค่ะต้นเชอร์รี่ต้นใหญ่ที่เขาเก็บทุกปีอะค่ะ ปีนี้ดอกเต็มเลยค่ะนาซิมีผลนาซิมีลูกเยอะเลยติดลูกเยอะเลยคิดว่านะคะเพราะว่าช่วงที่มันบานเนี่ยมันมีแดดค่ะ อันนี้เป็นเชอร์รี่ป่าค่ะลูกเท่าใหญ่กว่านิ้วก้อยนิ้วนิดนึง เขาไปทำเหล่าค่ะโอ้ยังแสบเลยด้วยค่ะ เนี่ยค่ะดอกมัน เสียงเพิงทำงานเต็มเลยค่ะหึ่งหึ่งเลย นี่ค่ะอันนี้เกิดเองค่ะเกิดเองถ้าเป็นเชอร์รี่พวกนี้มันสิถ้ามันเกิดเองแล้วมันสิเป็นแบบดกมากเลยค่ะอยู่ในป่าในเขาอหย่างสิ คนแบบคนก็บ่ค่อยไปเก็บนะคะมันก็สิหล่นลงมันเป็นผลไม้ป่าคือว่าแหละแต่อันนี้มันเกิดเองมันอยู่ นั่นเขาก็เลยมาเก็บเก็บได้เทื่อละเป็นแบบ หลายถังอะค่ะถ้าปีได้ได้หลายถังเขาก็ไปเฮ็ดเหล้าเฮ็ดไวน์ ชีวิต ชีวิตชีวิตฝรั่งอยู่ต่างจังหวัด เนี่ยค่ะอันนี้เป็นต้นต้นแค่ปลาเห็นบ่คะต้นนะที่เขาเก็บมา โอ้ยังแซ่บเลยเลยค่ะไปกินกับป่นปลานะ เห็นไหมคะเต็มสวนเลย ฟันสิงโต เนี่ยค่ะบานล่ะ สวนเฮามันติดป่าพอดีเลยค่ะมันก็เลยเงียบ อืมเต็มเลยค่ะดอก บางคนเขาเจ้าว่าเขาเจ้าเอาไปเก็บเป็นชานะคะ อันนี้ก็เป็นดอกต้นแค่ปลาสีขาวเหมือนกันมันจะมีสีม่วงกับสีขาวนะคะรสชาติสีม่วงจะหวานกว่าสีขาว สีขาวจะพอดีกิน ไอเป็น ที่เก็บหญ้าเขาเจ้าค่ะ เขาเจ้าอยู่นี่เขาเจ้าสร้างอ่า สร้างที่เก็บหญ้านะคะใหญ่กว่าบ้านอีกเพราะว่าเขาเจ้ามีหน้าหนาวเนาะหน้าหนาวเขาเจ้าก็เก็บหญ้าไว้เลี้ยงงัวเลี้ยงเลี้ยงวัวเลี้ยง แกะเขาเจ้าจังซี่นะคะช่วงที่เอาแกะเอาวัวออกไปข้างนอกบ่ได้ เดี๋ยวจะพาเดินไปดู แปลงผักเขานะคะเขาปลูกแล้ว เห็นปะคะดอกนี้ต้นเชอรี่ ต้นอันนี้ปลูกเองนะคะ อยู่นี่สิบตกสิบลอนลอนหนึ่งมันอยู่ที่ประมาณตอนนี้น่าจะเจ็ดบาทหรือแปดบาทไทยอะค่ะ อันเนี้ยต้นละสิบลอนค่ะ เฮาซื้อมาปลูกน่าจะสามปีแล้วค่ะต้นนี้ อันนี้เชอรี่นะคะเป็นเชอรี่ลูกแบบลูกง่ายๆแดงๆอะค่ะ เป็นเชอรี่หวานนะคะเชอรี่มันก็สิมีทั้งพันธุ์พันธุ์ที่หวานแล้วก็พันธุ์ที่เปรี้ยวพันธุ์ที่เปรี้ยวเขาจะเอาไปเฮ็ด เอาไปเฮ็ดเอ่อ เฮ็ดเหล้าเฮ็ดหยังสิค่ะ ต้นไม้ทุกแบบเขาเจ้าสิขายสิบลอนสิบลอนค่ะ ต้นพีชต้นพลุนต้น แอปริคอตต้นอีหยังสิค่ะ อันนี้ก็เชอรี่เชอรี่สิปลูกง่ายค่ะโซนเนี่ย โซนนี้เชอรี่สิปลูกง่ายเพราะว่า มันอยู่ที่สภาพอากาศของแต่ละภูมิภาคเนาะของเขาจะอยู่ภาคกลางค่ะ ภาคกลาง อ่าภาคใต้เขาจะสิปลูกแอปริคอตติดง่ายค่ะอันนี้ก็เชอรี่เหมือนกัน งามอยู่ด้วยค่ะต้นนี้ ต้นปลูกพีชปลูกแอปริคอตติดถ้าเป็นภาคอื่นแต่ว่าภาคกลางปลูกเชอรี่ติดง่ายกว่าอย่างอื่น จะให้ดูตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็เชอรี่เหมือนกันค่ะ ที่เฮาทายให้ดูบ่อยๆเนาะ เนี่ยค่ะ เขาไม่ได้เอาอันนี้ออก เอาตะข่ายออกเพราะว่าเขากัน <laughs> เขากันกระต่ายกระต่ายป่ามากินต้นมันเวลามาแทะต้นมันเวลาหนาหิมะค่ะ อันนี้ต้น ฮาเซลนัทนะคะที่เคยให้ดูเนาะ กำลังออกใบ อันนี้ต้นเชอรี่ป่าค่ะเขาไปขุดมาปลูก ที่มันเกิดตามป่านะคะไปขุดมาปลูก นี่ภูมิใจเสนอ แปลงผักค่ะ อันนั้นเริ่มขึ้นแล้ว <laughs> อันนี้ ปลูกหมดทุกอย่างเลยแปลงน้อยๆอันนี้ต้นทิวลิปค่ะทิวลิป อันนี้ เขาสิปลูกกระเทียมกับหอมค่ะฝั่งนี้เขาสิปลูกกระเทียมกระเทียมมีกระเทียมไทยกระเทียมโรมาเนียด้วย ผสมผสมกัน อันเนี้ย เป็น ที่ขึ้นมะยอมมะยำน่ะเป็นหอมค่ะ เขาต้องเอานี่กางไว้เพราะว่าเขาย่านแมวมานอนอะค่ะมันเห็นมันเห็นดินร่วนๆซุยๆมันก็จะมานอนกันเต็มเลย แมวอยู่สามสี่ตัว เห็นปะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็ออกแล้วค่ะเพราะว่ามัน มันไอ้นั่นแล้วเนาะเดี๋ยวมันจะง่ายขึ้นแล้วมันจะบ่สวยต้นมันจะบ่สวย ก็ปลูกที่มากเลยค่ะ เนี่ยค่ะมันขึ้นมาตามตะข่ายตามรูตามรู โอเคค่ะวันนี้ลาไปแล้วนะคะนู่นเห็นไหมคะบนเนินนู่น เนินเขาข้างหน้าค่ะสูงนะคะแต่ว่าในดูในกล้องมันไม่ค่อยสูง มีดอกไม้เต็มเลยไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะทุกคน